ขอบคุณมากที่เลี้ยงลูกให้ผม
เออไม่เป็นไรหรอก
ครับพี่นา
เลี้ยงกับพ่อกับแม่จนมาถึงลูก <laughs> ดีแล้วเจอกัน
ครับ ครับ
คิดถึงไงก็มาเที่ยวหานะห้ามห้ามทิ้งกันนะ
ครับไม่ทิ้งครับ ผมก็จะไปหาอยู่
เออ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 โอเค
ผมแก่แล้วผมเลิกดื้อแล้ว
เขาเก่งมากเลยนะเขาตามให้จนเจอ
ครับ ก็ขอขอบคุณเขาด้วย
อืมใช่ใช่
ที่เขาประสานงานให้ ทุกขอบคุณทุกฝ่าย
เออ เดี๋ยวไว้ไปมาหากันเนาะมีอะไรก็
ที่ ครับ
ติดต่อกัน
ครับ แต่ผมขอโทษอย่างเดียวนะพี่นา ผมไม่ได้เลี้ยงดูแลลูก ผมขอโทษ
อืมเออไม่เป็นไรหรอก
พี่นาอย่าโกรธผมนะ
มันก็โชคดี ไม่โกรธจะโกรธทำไมงั้นจะให้มันไปหาได้ไง
ครับ ครับผม
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้